สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับช่วงนี้ผมชอบมีอาการเปลือกตาบวมครับแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็ยุบลงฮะก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นสาเหตุอาการนี้มันเกิดมาจากอะไรครับ
เปลือกตาของมนุษย์เรานะครับเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อนนุ่มมีโพรงคล้ายฟองน้ำนะครับดังนั้นก็มีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปขังทำให้เกิดเปลือกตาบวมได้นะครับเปลือกตาบวมก็อาจจะเกิดจากการที่เราบริโภคอาหารที่มีรสเค็มนะครับหรือมีเกลือมากเกินไปก็ทำให้เปลือกตาบวมได้นะครับหรือในผู้หญิงก็อาจจะพบมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับเช่นช่วงมีประจำเดือนหรือทานยาคุมก็ทำให้เปลือกตาบวมได้หรือบางครั้งเกิดจากการนอนด้วยการนอนคว่ำหน้าก็ทำให้ตื่นมาเปลือกตาบวมได้การขยี้ตาก็ทำให้เปลือกตาบวมได้นะครับหรือถ้ามีอาการบวมและมีการอักเสบแดงนะครับก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อพวกตากุ้งยิงได้นะครับหรือในบางคนทาครีมอะไรที่บริเวณใบหน้าแล้วมันไหลมาโดนบริเวณใกล้ๆตาก็ทำให้เปลือกตาบวมได้ส่วนสุดท้ายนะครับคนที่สูงอายุนะครับในบางคนอาจจะมีเปลือกตาบวมที่เกิดจากการหย่อนยานของผนังเรียก orbital septum นะครับให้ไขมันที่อยู่ในเบ้าตามันดันออกมาเกิดเปลือกตาบวมได้เช่นกันนะครับส่วนการดูแลรักษาอันดับแรกคือลดการขยี้ตานะครับลดเรียกหรือเรียกอาหารเค็มนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้เปลือกตาบวมนะครับสุดท้ายเลยถ้าเกิดเป็นในคนสูงอายุนะครับถ้าเปลือกตาบวมเยอะๆอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ดูมีการผ่าตัดแก้ไขเอาไขมันที่ บวมออกมาออกได้นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยแหละเออ
คือพอฟังอย่างนี้เลยต้องคอยเฝ้าระวังตัวเองให้มากขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอจริงๆนะครับที่คุณหมอช่วยพูดถึงสาเหตุและแนะนำวิธีการป้องกันด้วยขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ